สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาเก็บใบไม้ นะในสวนหย่อมนั่นเองนะคะ โอ้ เมื่อคืนมาถึงกี่ทุ่มคะ โชเฟอร์
สองทุ่ม
สองทุ่มนะคะ เมื่อคืนพับ เมื่อวานก็พาป้าไปเยี่ยมลุงนะ ไปก็ เอ่อ ป้อมก็นั่งอยู่ข้างนอกใช่ไหม
ป้าเข้าได้แต่ป้าคนเดียว
อ๋อ เข้าได้แต่ป้าคนเดียว
ป้าก็อยู่นอกคนก็อยู่นอก
เออ
แต่เป็นเพื่อนป้า
อ่านะ
แต่ลุงถาม
เป็นคนขับนะฮะ จ้ะ
แต่ลุงถามว่า ได้
อืม ลุงก็คงจะสงสัยเนาะว่า เอ๊ะ ป้อมคือใคร ใครคือป้อม เออ อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คงป้าก็คงจะเล่าเรื่องราว การเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เราไปห่มผ้าพระธาตุให้ให้ลุงฟังเนาะ เออ นะป้อมก็ดูแลจุดนี้นะ เอฟ ซี นี่ค่ะ รดน้ำ เอ๊ะ ทำไมน้ำมันไหลน้อยๆอย่างนั้นน่ะ อ๋อ เปิดน้ำสองทาง โอ้ ค่ะค่ะ เนี่ยค่ะ มาก็ดูแลร้านกาแฟ แล้วก็นี่ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดมาก็อย่าลืมอุดหนุนกาแฟด้วยนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่เลี้ยงเลี้ยงน้ำนะคะจ้ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูพวงคราม ดอกพวงครามสวยมาก โอ้ยทำไมสวยอย่างนี้ นี่นะคะ ดอกพวงครามนะ เอฟ ซี สวยงามจริงๆเลย สีม่วงนะคะ ดอกพวงครามสีม่วง โอ้ย ดูพี่น้องเอ้ย มันช่างงามอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ดอก อันนี้ก็ยิ่งสวยงามเลยเนี่ย นี่นะคะ ป๊าดสวยงามจริงๆเลยนะท่านผู้ชม อันนั้นก็ดอกดาวเรืองนะดาด้าปลูกเนาะ นี่นะคะ สวยงามมาก ถ้ามันออกเต็มต้นนะก็คงจะโอ้โห อลังการงานสร้างเลยท่านผู้ชม เออ โอ้ อืม ดาดา ตรงนี้ต้องรื้อด้วยไม่ใช่เหรอ เออเนี่ยมันไม่สวยแล้วนี่นะ
ไม่เดี๋ยวให้หมอมืดทำก่อน
นี่นะ
คั่วหมูลาบหมูเดี๋ยวเราไปก็
โอ้ อันนี้ก็เดี๋ยวรอก่อนเนาะนะคะ รออนุมัติก่อนว่าจะรื้อหรือว่าจะ รอนิรเวศใหม่นะคะจ้ะ นะนี่ค่ะหญ้ายาวๆก็ขึ้นแล้วนะ วันนี้ก็จะไปรับเครื่องตัดหญ้านะ นี่ค่ะ เอฟ ซี นะหญ้ามันจะขึ้นแบบนี้นะ เราไม่ได้ตัดหญ้าสั้นๆนะนี่เราจะตัดหญ้ายาวๆนี่ เอฟ ซี นะ นะก็มีคอมเมนต์มาโอ้ยหญ้าอย่าเพิ่งตัดเลย มันมันยังสั้นอยู่นี่เขาจะตัดหญ้ายาวๆแบบนี้ เอฟ ซี นี่นี่พา เอฟ ซี มาดูใกล้ๆเลยนี่หญ้ายาวๆนี่นะพี่น้องเห็นไหมนี่มันจะสวยที่ไหนเนี่ยนะ เห็นไหมเนี่ยถ้าไม่ตัดมันก็ไม่สวยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะหญ้านะ นี่ นะเขาไม่ได้ตัดสั้นๆข้างล่างคือไม่ได้ตัดตัวนี้นี่เราจะตัดตัวนี้นะ เอฟ ซี เห็นไหมเนี่ย เนี่ย <laughs> เห็นไหมมันขึ้นเยอะมากๆเลยนี่นะ นี่นะถ้าสงสัยนะ นี่ค่ะเดี๋ยวพา เอฟ ซี มาดูใกล้ๆเลยว่ามันคือแบบไหนนี่ นี่นะคะหญ้าแบบนี้เนี่ยมันขึ้นนะคะทุกคน อ่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะฝาก เอฟ ซี ทุกท่านเป็นกำลังใจให้เราที่อยู่ที่ วังปูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายพบกับคลิปต่อไปฝากดูคลิปให้จบคลิปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ